อาจารย์ดูวิดีโอหน่อยสิ แล้วก็บางคนก็บอกไม่เข้าใจไม่เข้าใจหาที่จะมาก็ไม่ได้ บอกอาจารย์ถ่ายอะไรไม่มีวิดีโอให้ดูเลย
โอเค
Where this new folder right
ใช่ปีหน้า
this
ไม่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 
folder ใหม่
ไม่ไม่ไม่ลงมา เออนั่นหน้าวิจัยอ่ะ ตั้งแต่2 เดือนที่แล้วน่ะ
เรามาดูงานของ
อ่าขออภัยไม่สามารถเปิดได้เมื่อกี้ยังเปิดได้อยู่เลย เอามันเป็นอย่าง
ท่านลองเอาเครื่องของท่านมาเปิดดูซิได้ไหม
เป็นอย่างนั้น การใช้
แล้วก็ส่ง
โอ้ย
มันเสียบไม่แน่นหรือเปล่า
นั่นแหละ
ถ้ามันโฟลเดอร์แบบนี้มามันต้อง
เออเป็นอย่างเงี้ย
ตอนนี้เวลาใครจะส่งงานนะ ใครจะส่งงานมาให้อาจารย์ดูนะคะ ให้ส่
ส่ง
งทางไลน์นะ แล้วโยมจะโหลดไว้แล้วมาเปิดนะคะ ไม่ให้เอาแบบของเสียบมานะ โยมไม่ให้เสียบโยมนะ
ไม่เสียบ
ห้ามมาเสียบโยมเด็ดขาดโอเค
เสียบ
จะมาขอเสียบว่าโยมขอเสียบหน่อยได้ไหมไม่ได้ ต้องส่งไปให้เพื่อนและให้เพื่อนส่งมาให้โยมอาจารย์นะคะ
เสียบ มันสว่างเสียบ
บ่
มันจะวางมาเสียบ ก็เสียบเลย
ซอยอย่างเดียว
ตอนนี้เราจะดูงานของอาจารย์วรเทพเสร็จแล้วปุ๊บเราจะพักยกนะคะเนาะ
เดี๋ยวไปทำอะไร เนี่ยเราไปเยอะเข้ามาวิ่งเรียนครับ ดี ทำเป็นไหม ทำเป็นเขา ไป ไปแบบ ไปแบบธีรพงศ์ ธีรพงศ์ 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 บุรีไปลุยนะซอง ไม่งั้นผมขึ้นของตลาดผม ไม่รู้จัก
โอเค
ก็สนหรอก
ค่ะ
เห็นไหมสนของกิน
การศึกษาความเชื่อและพิธีกรรมการสะเดาะเคราะห์ของชาวไทยเขมรนะคะ
ป้าก็ไม่ต้องบอกวิชาสวด แค่นี้ไม่โดน
กรณีศึกษาวัดบ้านเดื่อนะคะตำบลนาดีอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์โอเคเราขยายนิดหนึ่งนะ โอเคนะคะ อันนี้กรณีศึกษาพรรณนาวิเคราะห์นะคะ แบบที่เขาศาลาเดี๋ยวอาจารย์จะลงแบบเขาศาลาเนาะ แบบเขาศาลาว่าเขาศาลาเขาทำแบบนี้แบบนี้เขาศาลาจะเริ่มปิดจ็อบได้แล้วนะคะ แอบสแตรกแล้ว
นั่นไงนั่นไง
อันนี้ความเป็นมานะคะ บริบททั่วไปของชุมชนชาวบ้านในละแวกวัดป่าบ้านเดื่อส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมรับจ้างทั่วไป
มันบาง มันไม่บางไหนอาจารย์
ตัวพวกนี้จะต้องไปใส่ในเนื้อหาข้างหลังเนาะต้องตัดออกนะ ตัวนี้นะคะ อาจารย์ในหนังสือของโยมมีพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ไหม
มีแต่เครื่องมือ
ฮะ
เครื่องมือมั้ง
เครื่องมือสะเดาะเคราะห์เหรอ
ใช่
แล้วโยมอาจารย์เขียนยังไงคะบทนำ
ไม่รู้อ่ะมันไม่มีหรือเปล่า น่าจะไม่มี
ไม่เคยอ่านหรอกหนังสือฉันเนี่ยฉันเชื่อเถอะ
มันไม่มี
ซื้อไปทำไมตั้งหลายบาทเนี่ยนะไม่เคยอ่านเลย
มันไม่มีบทนำมันมาถึงมันก็อะไรไม่รู้เลย
ฮะ
อะไรไม่รู้เลย
ไม่รู้
ไม่เคยอ่านหรอกฉันเชื่อเถอะถ้าอ่านจะไม่ใช่แบบนี้นะโอเคตัวนี้จะต้องใส่
ผมกลัว ผมกลัว
อะไรคะ
ผมกลัวมันหลอนครับ
ความเป็นมา
มันล็อกเหรอ
ตรง นี้จะต้องใส่ความเป็นมา
มันล็อกเหรออาจารย์ล็อกไหม
ฮะ
มันล็อกไหม
ไม่ได้ล็อกนะ
พิมพ์อะไรเมื่อกี้
ปกติ พิมพ์ได้อยู่พิมพ์ได้อยู่
ล็อกอยู่
ทำไมตรงนี้มันไม่น่าเต็มนะ อันนี้หน้าเต็มแต่อันนี้เราเห็นนิดเดียว
สั่งการ
เป็นภาษาไทย
นะ
โอเค
บ่ส่งครับ ไปเบิ่ง
จ้า
บ่ส่ง เห็น ปานนี้บ่ส่ง
ตัวที่หนึ่งอันนี้ใช้ได้นะคะ
ส่งวัดดีบ่ฮะ
อันนี้จะพูดถึง
ส่งวัดดีบ่
ความเป็นมา
เออ
ความสำคัญและปัญหา ตัวนี้
ฮะ
ใส่เลขหนึ่งไปเลย
แกมาวัด
พบ
เป็นตึงปานนั้นยังส่งนี่ส่งไปก็คือ
ใส่เลขหนึ่งไปเลย
ย้อนกลับหงายท้องอีกบ่ส่ง อี เมื่อเรามีไฟ เดี๋ยว เดี๋ยวเราเดี๋ยว
ใส่เลขหนึ่งไปเลย ตัวนี้ใส่ความเป็นมา
เออ แล้ว
ความเป็นมาจะต้องพูดถึงแบบกว้างของบริบทพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ ว่าจังหวัดสุรินทร์มีวัฒนธรรมความเชื่อ ประเพณีพิธีกรรมที่หลากหลายเหลือเกินโน่นนี่นั่นแล้วก็อ้างมา
แต่
แล้วตัวที่สองก็คือ
เออ
หนึ่งความเป็นมาสองความสำคัญ
เออ คือว่า
ตัวนี้ตัวสองคือ
มา นั่นน่ะนี่ เอาเขา
ความสำคัญ
เออแม่น
ตัวนี้ใช้ได้ ตัวที่หนึ่งจะต้องไปหาเติมมานะ ตัวที่สองใช้ได้แล้ว ไม่ต้องเติมแล้วนะคะ ไม่ต้องเติมแล้ว
ก็ความเป็นมาก็อยู่ในนั้น
ไม่ได้ เพราะตัวนี้มันพูดถึงอะไรคะ
เออ
มันจะเริ่มต้นจากอะไร บริบททั่วไปของชุมชน วัดบ้านเดือพัฒนา มันจะเป็นความเป็นมาของบ้านเดือมันเป็นพื้นที่ศึกษา
ไม่ไม่ อาจารย์ลองลงไปตั้งตรงที่ด็อกเตอร์สัมภาษณ์ ท่านเล่า โดยสมัยพุทธกาลเดินเตลิดเตลิดอาจารย์เตลิด ยังไงฮะนั่นน่ะความเป็นมา
ในสมัยพุทธกาลยังมีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาใช่ไหม รัตนสูตรใช่ไหม นี่แหละ ตัวนี้แหละค่ะ อยู่ตัวที่สองถูกแล้ว
แล้วมันผิดไหมอาจารย์ตรงนี้
ตัวนี้มันอยู่ตัวที่สองถูกแล้ว
อันหนึ่งความเป็นมาความเป็นมาเอาความเป็นมาเลย
ความเป็นมาใช่ไหม ความเป็นมาเราก็จะกล่าวแบบนี้นะคะ ความเป็นมาเราจะกล่าวแบบนี้ เราจะกล่าวว่า ในแถบอีสานใต้ มีพื้นที่ อยู่โดยรวมสมมติเนี้ยนะ หรือในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ความเชื่อประเพณีพิธีกรรม ในรอบปี สมัยแต่เดิมหรือขอบเขต ของพื้นที่จังหวัดสุรินทร์มีอาณาบริเวณพรมแดนแถบเทือกเขาพนมดงรัก การกั้นระหว่างราชอาณาจักรไทยและราชอาณาจักรกัมพูชา มีการได้รับอิทธิพลบทบาทจากวัฒนธรรมประเพณี ของทั้งสอง วงเล็บอ้างใคร ใครพูดแบบนี้ หนังสือเล่มไหน บทความไหนวิจัยไหน แล้วก็พูดมาร่ายยาวร่ายยาวร่ายยาวมา จึงเห็นได้ว่าพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์เนี่ยมีความเชื่อหรือมีอัตลักษณ์ทางความเชื่อประเพณีในเรื่องของสิ่งเหนือธรรมชาติภูตผีวิญญาณต่างๆ จบแล้วสมมติอย่างนี้นะ แล้วพอเรามันมาในหัวข้อตัวที่สองเนี่ยลงตัวนี้เลย บริบททั่วไปของบ้านชุมชนบ้านเดื่อเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าท่านกำลังศึกษาบ้านเดื่อเนี่ยบ้านเดื่อเนี่ยไม่ต้องแก้เลย แต่ว่าใส่เอกสารมาหน่อย มีเอกสารเขียนไหมใส่มาสัก 3-4 คนนะคะแบบสัมภาษณ์ยังไม่ต้องใส่ตัดออกนะคะใส่แบบสัมภาษณ์ไม่ต้องตัดออก และก็สรุปไหนปัญหา
ฮะ
เนี่ยอมนุษย์เนี่ยนู่นนี่นั่นประพรมสะเดาะเคราะห์เนี่ยอันนี้
อืม
เป็นเนื้อหาตัวกลาง แล้วเนื้อหาตัวสุดท้าย เนื้อหาตัวสุดท้าย ตัวนี้ท่านพูดถึงปัญหา โยมถึงบอกว่าท่านเห็นปัญหาอะไร ประเพพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์นี่กำลังจะหมดไปใช่ไหม หรือคนสมัยปัจจุบันเนี่ยไม่เข้าใจพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ใช่ไหม หรืออะไรท่านหาประเด็นใดประเด็นหนึ่งก็ได้ที่ท่านต้องการอยากจะศึกษาเรื่องนั้นฮะ
ฮะ
นะคะแล้ววัตถุประสงค์การศึกษาโอเคนะคะวิเคราะห์คำสอนที่ปรากฏในพิธีกรรมนะคะขอบเขตโน่นนี่นั่นโอเคเกณฑ์ศึกษาพบว่าเนี่ยบริบททั่วไปบ้านละแวงนี่เห็นไหมอันนี้ใส่ได้ไม่เป็นไรกลุ่มชาติพันธุ์ส่วยกุยเราไปดูในหนังสือวัตถุประสงค์ตัวที่2ตัวที่3โอเคใส่ได้
ก็ใส่มาหมดแล้วแหละอาจารย์ฮะตามนั้นเลยความเชื่อความเชื่อ
พิธีกรรมเล็กเป็นพิธีกรรมที่ไม่ได้นัดหมายกับทางพระอาจารย์ไว้ก่อน ทางพระอาจารย์ก็สามารถทำให้ได้